สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลา แปดโมงสิบ นาทีครับ ที่ถนนรามอินทรากมแปดครับ เราเพิ่งจะมาจาก ถนนนวมินทร์นะครับ รถติดเลยครับ วันนี้ OLA Channel พามา ชมครับความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงรามอินทรากมแปดไปจนถึงวงแหวนนะครับ ถนน มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าครับ ช่วงกมแปดก็ติดตั้งหัวเสาเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้วางคานนะครับ ท้องฟ้าก็สลัวครับ ไม่ใช่หมอกนะครับ เป็นฝุ่นครับ นี่เป็นช่วงก่อนถึงซอยรามอินทรา แปดสิบสาม นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานี รามอินทรา แปดสิบสาม หรือรามอินทรากมเก้าครับ โครงสร้างหลังคานะครับ โครงสร้างเหล็กก็เรียบร้อยครับ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มมุงหลังคานะครับ ห้อง ห้องปฏิบัติการต่างๆที่อยู่ข้างบนก็กั้นห้องฉาบผนังเสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ติด พวกประตูหน้าต่างนะครับ ขนาดของพื้นที่สถานีก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยครับ ขณะนี้ก็มุ่งหน้าสถานี วงแหวนรามอินทราครับ รามอินทรา แปดสิบเก้า ครับ โซนนี้ก็ติดตั้งแผ่นพื้นทางเดินฉุกเฉินเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บางจุดก็ยังเห็นเป็นช่องอยู่ครับ เป็นช่องๆอยู่ตามแนวทางเดินอยู่ครับ เดี๋ยวทริปนี้ผมจะ <laughs> ออกมอเตอร์เวย์นะครับ ออกรามอินทราเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ วันนี้เดินทางไปอีสานครับ ถ้าพอมีเวลาก็จะแวะถ่ายวิดีโอเป็นจุดๆเป็นช่วงๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยครับ เราเข้าสู่ถนน คู่ขนานครับ ถนนคู่ขนานของถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าครับ กมสี่สิบสองครับของถนนมอเตอร์เวย์ครับ รถก็หนาแน่นพอสมควรอยู่นะครับ รับชมกันต่อเนื่องครับสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ชมวิวสองข้างทางถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าครับ ช่วงนี้คือขึ้นสะพานข้ามคลองคูบอนนะครับแล้วก็มีถนนอยู่ด้านล่างครับลอด ทั้งคลองทั้งถนนนะครับเออข้ามทั้งคลองทั้งถนนครับ ที่กมสี่สิบครับ ที่ด้านขวามือตอนนี้ก็จะเป็นวัดวัดอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับเป็นวัด วัดสาขามาจากไต้หวันครับข้างในก็ค่อนข้างสวยนะครับ เหมือนกับได้ไปเที่ยวไต้หวันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเที่ยวในกรุงเทพครับ กมสามเก้าบวกสี่ร้อย ย่านคูบอนนะครับ ขับรถเข้ามอเตอร์เวย์นะครับไม่จำเป็นไม่ไม่ไม่เสมอไปว่าต้องเสียตังค์นะครับถ้าสมมติเราเข้ามอเตอร์เวย์มาจาก รามอินทราเมื่อสักครู่ที่เราเข้ามานะครับแล้วไปออก ถนนลำลูกกาเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ หรือเข้าถนนมอเตอร์เวย์มาจากแถวรามคำแหงหรือเสรีไทยครับมาออกมาเข้าแล้วก็เลี้ยวเข้าตรง รามอินทราหรือมาออกมอเตอร์เวย์แถวแถว ลำลูกกาก็ไม่เสียตังค์เหมือนกันครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ อยู่ในช่วงของอ่าพื้นที่เส้นจุดเก็บเงินนะครับ ด้านตะวันออก เฉียงเหนือนะครับโซนนี้ครับก็จะมีด่านเก็บเงินสองที่คือด่านธัญบุรีกับด่านทับช้างครับ ก็ไม่เสมอไปครับที่เข้ามอเตอร์เวย์แล้วต้องเสียตังค์ครับ มีช่วงที่ได้ขับฟรียาวๆอยู่ครับ ฝั่งละสี่เลนครับ ไม่รวมทางขนานนะครับ ก็แปดเลนครับ บางช่วงก็มีฝั่งละห้าเลนครับ ช่วงเข้า ช่วงที่มีรถเข้ามาจาก แนวถนนที่พาดผ่านถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็จะเป็นฝั่งละห้าเลนครับ วิดีโอเราเข้าสู่นาทีที่สิบแล้วนะครับ ผมจะปล่อยให้ วิดีโอตัด อัตโนมัตินะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ พาชม ถนนหนทางครับ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ ตามเวลา ในช่วงเวลาที่เอื้ออำนวยครับ <laughs> อยากเดินทางไปทั่วทั้งประเทศแล้วครับ แต่ว่าก็ เวลา เวลาและทุนทรัพย์ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เรากำลังจะถึงต่างระดับแยกต่างระดับลำลูกกานะครับ กมสามสิบสองครับ ด้านซ้ายมือครับเป็นทางเบี่ยงเพื่อออกไป ถนนลำลูกกาขาเข้านะครับ ซ้ายมือครับ ตัวอำเภอลำลูกกาของจังหวัดปทุมธานีนะครับ จะอยู่ด้านขวาครับ เราขึ้นสะพานทางข้ามถนนลำลูกกาแล้วครับ อ่าบริเวณนี้มีงานก่อสร้างอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นแยกต่างระดับครับ เข้าออก ถนนมอเตอร์เวย์นะครับโครงการอะไรครับผมอ่านไม่ทันแน่เลย อ๋อ เป็นแยกต่างระดับครับ แยกต่างระดับลำลูกกาครับ นะครับกำลังลงเสาเข็มกันเลยครับ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรแยกต่างระดับลำลูกกานะครับ ที่กมยี่สิบเก้าบวกสองบวกสามร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ